สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Weekly C3 กับ C ฉัตรปวีค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ไม่มีข่าวไหนที่โด่งดังมากไปกว่าข่าวการลาป่วยของ Steve Jobs ซึ่งหลังจาก Steve Jobs ประกาศลาป่วยแบบไม่มีกำหนดครั้งนี้แล้วเนี่ยนะคะทำให้หุ้นของ Apple ดิ่งลงถึง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ แต่ดิ่งลงได้อยู่ไม่นานนะคะ เพราะว่าหลังจากการประกาศรายงานผลประกอบการในช่วงปี สองพันสิบ ใน สาม เดือนสุดท้ายของปี สองพันสิบ นะคะ ก็ผลออกมาว่ามีกำไรอยู่ที่ หกพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ค่ะการลาครั้งนี้นะคะเป็นลาแบบไม่มีกำหนดเลยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาเคยลาไปแล้ว หก เดือนในต้นปี สองพันเก้า แล้วก็เป็นการลาครั้งที่ สาม ในรอบ เจ็ด ปีเลยค่ะ โดยให้ทีมคุกส์มาดูแลแผนการดำเนินงานของ Apple ในปี สองพันสิบเอ็ด แทน และทาง Steve Jobs ได้กล่าวว่าเขารัก Apple มากนะคะ แล้วก็จะลาไปดูแลสุขภาพอย่างเต็มที่ และกลับมาเป็นหัวเรือใหญ่ในการตัดสินใจต่อไปอย่างแน่นอน โดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ จุดที่น่าสนใจและหลายคนจับตามองก็คือว่าการลาป่วยครั้งนี้จะส่งผลต่อการเปิดตัว iPad สอง และ iPhone ห้า หรือไม่ ซึ่ง Steve Jobs ก็ออกมาบอกแล้วนะคะ ว่าจะไม่ส่งผลกระทบใดๆนะคะ และเชื่อมั่นว่าทีมคุกส์จะสามารถบริหารงานแทนเขาได้ค่ะ ซึ่งทีมคุกส์นะคะในแวดวงนักวิชาการทางด้าน ไอ ที นะคะก็ได้รับการยอมรับเป็นอย่างดีเลยทีเดียว เพราะก่อนหน้านี้เขาเคยสร้างผลงานที่ดีจากทาง Compaq และ ไอ บี เอ็ม มาแล้วค่ะเรื่องของระยะยาวเราต้องมาดูกันต่อว่าจะส่งผลกระทบหรือไม่สำหรับการลาพักฟื้นในครั้งนี้ ซึ่งอย่างที่เห็นๆนะคะว่าหุ้น Apple ดิ่งลงถึง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หลังข่าวการลาพักฟื้นไปแล้วค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะพักฟื้นข่าวก่อนนะคะ มีคนแซวว่า Steve Jobs นั้นออกมาพร้อมกับ iPad สำหรับการพักฟื้นครั้งนี้เชื่อว่าสาวกหลายคนคงใจจดใจจ่อว่าจะออกมาเป็นนวัตกรรมอะไรแปลกใหม่ให้ได้ลองใช้หรือไม่ค่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปติดตามข่าว ไอ ที อื่นๆในรอบสัปดาห์นี้กันค่ะ คนดังถูกปล่อยข่าวลือว่าเสียชีวิตผ่าน Twitter ล่าสุดทวีตลวงโลกนี้เกิดขึ้นกับประธานาธิบดีผิวสีคนแรกของแอฟริกาใต้อย่างเนลสันแมนเดลา โดยก่อนหน้านี้มีชื่อของจอห์นนี่เดป ชาลีชีน รวมถึงมอร์แกนฟรีแมน Angry Bird เกมยอดฮิตใน iPhone เสียแชมป์ยอดดาวน์โหลดให้กับเกม Bubble Ball ที่พัฒนาโดยโรเบิร์ตเนย์ เด็กชายวัย สิบสี่ จากรัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกา คุณผู้ชมคะคลิปปิดท้ายวันนี้นะคะค่อนข้างจะพิสดารสักหน่อยเป็นการใช้เทคนิคสร้างภาพสามมิติโดยไร้แว่นตาด้วยการกระตุ้นกล้ามเนื้อค่ะ นี่เลยนะคะเขาได้ติดอุปกรณ์ลงไปสองชิ้นอยู่ที่บริเวณข้างๆดวงตานะคะ
To the monitor,
สังเกตที่บริเวณดวงตาของเขาให้ดีเลยค่ะ
and then go for the movie.
นี่ค่ะ
So here
เขาใช้วิธีการ ควบคุม กล้ามเนื้อเปลือกตาเปิดปิดแทนชัตเตอร์นะคะ
I, I see a, I see totally the shape that is feels really real.
ให้มอง อะไรกลายเป็นแว่นตาสามมิติค่ะ
I could even touch it.
The quality is really amazing.
ซึ่งเขาบอกว่าใช้ได้กับจอที่แสดงผลความถี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เท่านั้นนะคะ
And you feel much better because
สุดท้ายแล้วนี่นะคะต้องบอกว่าดูคลิปนี้แล้วไม่แน่ใจนะคะว่าภาพที่เขาเห็นนั้นจะเป็นสามมิติจริงหรือไม่แต่เห็นแล้วเนี่ยค่อนข้างจะพิสดารมากสักหน่อยนะคะดังนั้นห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดค่ะใครที่มีคลิปดีๆแบบนี้ส่งมาร่วมแบ่งปันกันผ่าน twitter dot com slash c m again สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ